สวัสดีครับ คุยเรื่องรถกับจารย์อั้มครับ วันนี้พามาชม BENZ E สองสองศูนย์ โค้ด C ประกอบนอกครับ เริ่มจาก ออปชั่นกุญแจอินฟราเรดสองดอกครับ ใช้งานได้ปกติ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบไม่ชอบนะครับ เพราะว่าเรามีคำถามและคำตอบในวันนี้ว่ารถ BENZ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ แต่ละคันใช้งบประมาณในการซื้อในการปั้นแค่ไหนเท่าไหร่ถึงจะพอ ใน Facebook ผมพิมพ์บ่อยมากว่ามาตรฐานของแต่ละคนไม่เท่ากัน เงินในกระเป๋าของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันด้วย และรถอายุ สามสิบ ปีอะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่างกุญแจอินฟราเรดที่เปิดให้ดูเมื่อสักครู่ ไม่จำเป็นครับสำหรับหลายคนเราใช้กุญแจจีนก็ได้ สี่พันห้าร้อย ห้าพัน มีให้เห็น เริ่มต่อด้านหน้า ไฟมุม ยู เอส เอ ใช้ของก๊อปก็ได้ ราคาหลักพัน อันนี้ของแท้เบิกใหม่หมื่นกว่าบาท ใบปัดหิมะที่ไฟหน้าไม่ต้องก็ได้ ใส่ของก๊อปแปดร้อยเก้าสิบก็ได้ เสียค่าเจาะสักห้าร้อยบาท กระจังหน้าหลักพันก็แล้วแต่จะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้ ของเดิมก็ใช้ได้ ไปกันต่อครับ ล้อแม็กของก๊อปก็ใช้ได้ ของแท้เฉพาะล้อ สองหมื่น กว่าถึง สามหมื่น รวมยางก็สักประมาณ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่น กว่าบาท อันนี้มีออปชั่นไฟที่แก้มด้วย รถคันนี้เป็นประกอบนอกครับ กระจกนอก พาไปดูด้านในหน่อย ไหนๆมาแล้ว พวงมาลัยลายไม้ ถ้าของเดิมเสื่อมสภาพ ทำใหม่ สี่พัน กว่าบาท ห้าพัน มีให้เห็น หัวเกียร์พันกว่าบาท แต่คันนี้ออปชั่นเจ๋งคือ เครื่องเสียงติดใหม่นะครับ เป็นนากาบิชิ อันนี้ก็หลายหมื่นหน่อย ภายในเป็นแบบนี้ กล่องเก็บของ แอร์แบ็กคู่ ภายในสวยๆแบบนี้ พรมพื้นเป็นพรมนอก ผมโดนไปหลายหมื่น พาไปดูด้านหลัง แบบนี้นะครับ มีม่านไฟฟ้าด้วย แม้กระทั่งตัวรองตรงนี้ผมก็ใส่ให้ มาตรฐานแต่ละคนไม่เท่ากันจริงๆ เพราะว่าความจำเป็นมันไม่เท่ากัน ไปดูกันต่อนะครับ คันนี้ท่อไอเสีย ปลายท่อทั้งใบเป็นรีมุสของแท้ แล้วแต่จังหวะครับ บางคนหาได้ หกพัน แปดพัน หมื่น แล้วแต่จังหวะ ใส่ไม่ใส่ก็ได้ เปลี่ยนปลายเฉยๆก็ สามพันห้าร้อย ไปต่อ ตัวรองกับเสาอากาศ คันนี้ใช้ได้ปกติ อันนี้ก็โดนไปหลักพันกันนะก็ว่ากันว่าจะเปลี่ยนเป็นของอะไร คราวนี้มาดูต่อ อย่างที่บอกว่ามาตรฐานแต่ละคนไม่เท่ากัน เอาแค่ใช้งานได้ คันนี้มันทำเยอะ เพราะว่าเจ้าของเขาอยากใช้งานปกติไม่กินข้าวลิง กรองเปลือย หมื่นกว่าบาท header พันผ้า แปดพัน นอกนั้นในห้องเครื่อง ปั๊มน้ำวาล์วน้ำสายพานหัวเทียน ไดชาร์จ ไดสตาร์ท เปลี่ยนใหม่หมด แผงด้านหลัง เปลี่ยนใหม่หมด ท่อยาง ท่อเบนซิน สายคันเร่ง เปลี่ยนใหม่หมด อันนี้ก็แล้วแต่ท่านแล้วล่ะครับ ว่าแต่ละท่านไปกันแค่ไหน คันนี้ต้นทุนรวมเครื่องเสียง รวมของแต่งประมาณ สี่แสน ถ้าถามว่าจังหวะที่เราจะทำ จังหวะที่เราจะซื้อ ถ้าเราเจอรถที่ลูกค้าหมดใจ หรือคนที่เราจะไปซื้อเขาหมดใจ เขาอยากขายพอดีเลย ผู้ซื้อจะได้ประโยชน์ครับ ผู้ซื้อก็จะได้รถที่ราคาถูก คนขายยอมขาดทุน แต่ถ้าเราทำเองก็แบบคันนี้ครับ เพราะคันนี้ผมบอกตรงๆว่าผมซื้อมาประมาณ แสนหนึ่งแสนสองมาถึงบ้าน แล้วก็เก็บสี เก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นใส่ล้อ คือคันนี้ราคาทะลุ เจ้าของที่เอากลับมาให้ผมคือโทรมาหาผมครับ อาจารย์อ้ำเห็นว่าปั้นรถแวนอยู่ ผมบอกใช่ครับ ผมขอแลกได้ไหม ด้วยความเกรงใจกันครับ เอาอยากแลก เดี๋ยวผมจัดการให้ เอามาแลกเลย แล้วเดี๋ยวเอาแวนไป คันนี้เลยกลับมาสู่อ้อมอกผมอีกรอบหนึ่ง ในราคาที่ตีเทิร์นไปนะครับ ก็ไม่ได้ถูกหรอก นี่เป็นคำถาม อ้าว เดี๋ยวให้ดูนิดนึง เดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัย เรื่องของโค้ด C นะ มาดูนะ ฝากระโปรงนะครับ มันจะว้าวแบบนี้นะ คือถ้าเป็นโค้ด B เคยดูหลายคลิปแล้ว ตัวกระจังหน้าที่เป็นโลหะเงาๆเนี่ย มันจะมาชิดกับตรงนี้เลย แล้วไฟหน้ามันจะตรงแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่เหมือนนะ ตัวรองไม่เหมือนนะครับ ด้านหน้านวมจะเป็นสีเดียวกับกันชน ไปดูด้านหลังอีกนิดนึง ย้ำย้ำ ตัวนวมมันจะยาวสีเดียวกับตัวกันชนนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดูง่ายๆ ง่ายๆเลย ดูนี่ครับ เห็นตัว C ไหม จบแล้ว ไม่ต้องดูอะไรให้ปวดหัว ไม่ต้องเปิดห้องเครื่อง ขอดูเล่ม หลายคนบอกว่าคนซื้อขอดูเล่ม ขอดูทำไม ก็เพื่อป้องกันการทะเลาะกันแบบนี้จบ แต่จริงๆแล้วนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับ ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นรหัส สองศูนย์ หรือ สองแปดศูนย์ ในช่วงปี เก้าสาม เอาแม่นๆว่า เก้าสาม บวกลบนิดหน่อย มีการเปลี่ยนแปลงโฉมจาก B ไป C ธนบุรีเองก็เรียกกลับเข้าไปเพื่อ Facelift เปลี่ยนแปลงชุดภายนอกให้แบบฟรีๆ หลายคนกลับเข้าไป หลายคนก็ไม่กลับเข้าไป ดังนั้นแล้ว แล้วแต่ชอบดีกว่าครับ ว่าเพื่อนๆชอบโฉมแบบไหน ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเล่นรถ BENZ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ และ BENZ ยุค แปดศูนย์ เก้าศูนย์ ด้วยกันนะครับ